เอาได้ผมเอาราศีมังกรให้คนที่นั่งรอมาราศีมังกรเนี่ย
อ่า อ่า
รู้แนวทางล่วงหน้ารับปีใหม่ไปก่อน
เดือนมกราคมเนี่ยเป็นยังไงก่อน
ครับมกราคมของราศีมังกรครับ
นะ เนี่ย ราศีมังกรเนี่ยเห็นไหมว่าในรอบเดือน ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาคมตั้งพฤศจิกายนธันวาคม
ครับ ฮะ
แล้วก็เดือนมกราคมที่จะพูดไปเนี่ย
ฮะ
ไอ้เวลาเราจะดูเราก็ต้องดูวาสนาดาวเกิดว่าอยู่ตรงไหนพระเสาร์ตรงเนี้ย
ครับ
พระเสาร์ในนวางเนี่ยตั้งแต่21พฤศจิกายนเนี่ยเข้านวางตรงนี้พระเสาร์เข้านวางตั้งแต่21พฤศจิกายน
ครับ
เวลา21พฤศจิกาใช่ไหมตอนนี้เวลา25ธันวามาเข้าตรงนี้
นี่25 ธันวาคริสต์มาส
ที่เข้านี่เริ่มเข้านี่
คริสต์มาส
นี่เริ่มเข้านี่
ครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยไปเนี่ย นะฮะอยู่ตรงเนี้ยไปเนี่ย ก็ยันเดือนมกราคม
เต็มเดือน
เต็มเดือน เห็นไหมว่าตัวคุณเนี่ยคุณเป็นไงคุณอยู่ตรงนี้ก็ดีไหมดี
ดี
มาอยู่บ้านครูก็ดีไหม5 กับ 7มันตามกันเนี่ย
โอ้โหทำไมจะไม่ดี
แสดงว่าชีวิตคุณเนี่ยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วก็
ครับ
นะฮะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ดาวตัวนี้เดินไวด้วย
ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
เสิร์ ช ไอ้เสิร์ชนะเดินอย่างไวเลย
ครับ
เดินจ้ำเอาไปเนี่ยเวลาเดินจ้ำเอาไปเรื่อยๆเวลาวันที่19มกราคมเนี่ย
ครับ
19มกราถึง29มกราเนี่ยเป็นไงดาวไอ้ที่เราเสิร์ชที่เราเดินไวๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาดับขึ้นมา
วันที่19เหรอ
19ถึง19ถึง19ถึง29ดิ
19 ถึง 29 มกรา
มันไอ้ที่ว่าเดินไวๆนะ
ครับ
เวลา19ถึง29มกรานี่มันเกิดดับขึ้นมาไอ้อย่างนี้หมายถึงว่าอะไร
ดับ โอ้โห
คุณลองแปล
รถมา 180จู่ๆเครื่องน็อกปึ๊กหยุดอยู่ตรงนั้นเลย
พูดภาษาไอ้ฟังเข้าใจง่ายๆหมายถึงอะไร
ชนกันวินาศสันตโล
ไม่โดนใช้คำพูดไม่โดน เขาเรียกว่าดับเครื่องชน
โอ้
เห็นไหมคุณต้อง
เออ
คุณต้องให้ความหมายให้มันตรง
เพราะว่าแรงเฉื่อยมันยังอีกเยอะเลยเนาะ
นะครับ อย่างเร็วมาเลยนะแล้วก็อยู่ดีดับ
ดับเบรกเบิกไม่มีอ่ะปึ๊ก
หมายถึงว่าดับเครื่องชน
ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้น
ดับเครื่องชนก็หมายถึงว่าจะไปชนอะไรก็แล้วแต่
ก็พัง
นะ บางทีบางคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าพังหรอกบางทีชนแล้วเนี่ย อันนี้เป็นตำราที่ครูบาอาจารย์เขาบอกมาเขาว่างี้สมมติให้ฟังว่าตอนนี้คุณเกิดเด็กที่เกิดตอนนี้
ครับ ครับ
เกิดในช่วงที่บอกว่า19มกราถึง29เนี่ย
ครับ
เกิดอะไรดาวที่เกิดปัจจุบันเนี่ยคืออะไรคือเสิร์ชแล้วก็ดับถูกไหม
ครับ
แต่ว่าเวลาเขาโตไปเด็กโตไป20 ปี10 ปีไปเจอดาวอย่างนี้ใหม่
อืม
ทำให้คุณได้เหมือนกัน
อ๋อ
เว้ยมันแล้วแต่จังหวะคนเหมือนกัน
เพราะมันเคยเจอมาแล้ว
เคยเจอมาแล้ว
มีประสบการณ์ทำได้
นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
คุณก็คิดว่าเองแล้วก็อยู่ดีเครื่องมันน็อกลงไปดับเครื่องชนนะ
180แล้วเครื่องมันหายไปเฉยๆ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ เวลาไอ้ตั้งแต่เนี่ย25 ธันวามาเนี่ยนวางพระราหูอยู่นวาง
ระวังเสาระวังเสา
พระหัส ไอ้พระเสาไอ้นวางไอ้พระเสานวางเสาเนี่ยอยู่นวางพระหัส
พระเสาไปอยู่นวางไปอยู่นวางพฤหัส
เป็นนวางอายุทางทักษา ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตานะอาจจะอะไร เชื้อโรคเข้าง่ายเจ็บป่วยได้ง่าย
ครับ
นี่ เพราะว่า ไฟไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำมันก็มอดไหม้ลงไปอะไรลงไป นะครับ ความอะไรต่างๆนี่มันก็ลดหย่อนลงไป โจรไปอยู่ในบ้านครู
ครับ
ก็เป็นไงก็ โจรไปอยู่ในบ้านครูก็ไปถึงไอ้นี้เห็นไหมไอ้ตั้งแต่ 29 มานะครูไปอยู่บ้านโจรอันนี้สลับกันไหมสลับกัน
อันนี้ครูมาอยู่บ้านโจร อันนี้ครูไปอยู่บ้านโจร สลับกันอันนี้โจรไปอยู่บ้านครูในนวาง
ไปเจอครูดีโค้ชดีอะไรดีเข้า มันเหมือนกันลุงตู้ผมอาจจะไปเจอครูดีโค้ชดีเห็นไหม
25 ธันวา
จ่ายคนละครึ่งโดนเห็นไหม
โอ้โหโดนทั่วไปหมด
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจ่ายคนละครึ่งมันโดนเห็นไหมเนี่ย
นี่วันนี้ผมเพิ่งกลับมานะไปที่ตลาดไหนนะ ร้านไหนไม่มีคนละครึ่งเนี่ยคนไม่มีเลยนะ
ก็ เดี๋ยวนี่แสดงว่าโดนแสดงว่าโดน
นี่ โดน
ไปเจอ ไปเจอดีอะไรดีเข้า
ครับ
แล้วก็ ต้องไอเวลาโจรเนี่ยเวลาไอครูอบรมสั่งสอนก็บอกว่าเวลาจะทำอะไรต้องทำให้ถูกต้องตามแบบแผนนะตามสากลนะ
อืม ครับ
ตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมาย
ต้องใช้ตามกฎหมายเพราะพฤหัสเป็นกฎหมายครับ
นี่กฎหมาย เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยว ลุงตู่ผมนี่จะดุไหม
ดูสิ
อาจจะดุแล้วเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เสาตรงนี้เข้า7ไอ้องศาที่7เขาเรียกเสาดุ
ดูมาก
ดุแล้วทีนี้ไม่ต้องเอาน้ำแล้ว
ดูที่สุดดูที่สุดในจำนวน360 องศาครับ
นะดุ ตามกฎหมายนะไม่กฎหมายอยู่ในท่าน้ำไปฉีดน้ำอย่างเดียวนะเดี๋ยวฉีดอย่างเดียวนะนี่นะนี่ก็แต่ตามกฎหมายใช้คำว่ากฎหมาย
แต่ทุกอย่างทำตามกฎหมาย
นี่นะ
ครับ ดูตามกฎหมาย
อยู่ในช่วงเสาดุไม่มีแบบแผนจะตามเอากฎหมายเป็นที่ตั้ง
ครับ
ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ที่7องศา8องศานะฮะเนี่ยไปอยู่ในโจโลที่21
อืม
ไม่อะไรอยู่ในโจโลไปก็บอกอยู่แล้วครับมันต้องชกฉวยช่วงชิงเอาอะไรต่างๆช่วงชิงในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างผลงานช่วงชิงในเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ต้องฉกฉวยช่วงชิง ฮะ
นะครับก็ช่วงชิงเอาอะไรเอา นะครับแล้วก็ ไปอยู่ในเรือนที่สามเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่สามไปอยู่เรือนที่สามพระหัสตัวเนี้ย
ครับ
พระสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา
อ๋อ
กลับอยู่ดีมีคนเกรงขึ้นมาแล้ว
อ้าวพอดุขึ้นมากลายเป็นมีคนเกณฑ์
นี่นะไม่มีคนเกรงขึ้นมา
ไม่เหมือนกับดุแล้วลุกต่อนะอันนี้ดุแล้วมีคนยำเกรงแล้ว
ครับ
นะพลังมาพลังมา
นะเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา แล้วก็ดาวพระไอ ดาวพระหัสที่ว่า ไปอยู่ตรงนี้ เนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้
ครับ
เวลาวันที่8มีนาถึงวันที่21วันที่8มกราถึงที่21มกราเนี่ยพระหัสในระหว่างตรงนี้ที่ว่าอยู่ในบ้านตรงนี้นะเขาเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่
เดินเข้าบ้านตัวเอง
ไม่ใช่เข้าบ้านตัวเองดิไอ้ บ้านตัวเองบ้านคุณราศีอะไรก็บ้าน
อ๋อเขาเดินไปราศีเมษ
เขาเดินไปตรงนี้เขาเดินไปอยู่ตรงนี้
พฤหัส
เวลาเดินตรงนี้มันเป็นอะไรเป็นสี่กับลัคนาไหมเนี่ย
ก็เป็นสี่กรกฎา
เป็นสี่กับลัคนาก็ไปถึงปทุมเกณฑ์
ได้ปทุมเกณฑ์นะฮะครับ
มีความหอมเรื่องอะไรเรื่องผู้ใหญ่เรื่องกฎหมายเรื่องลาภเรื่องหลักทรัพย์ที่ดิน ตึกอาคารบ้านช่องรถเรื่องนาไร่สวนมีความหอมเราต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่8ถึงวันที่21 มกราคม
อืม นะฮะ
ได้ที่ดินได้หลักทรัพย์ได้หลักฐาน ตึกอาคารบ้านช่องรถเรื่องนาไร่สวนอะไรต่างๆตรงนี้นี่นะครับมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่ 21คือพระหัตถ์ที่อยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันจะทำงานเป็นกลไกที่บอกคุณแต่คุณจะมองไม่เห็นแต่เนี้ยนี่ทำให้คุณดูว่ามันเป็นตัวไหนแล้วเราเสิร์ฟได้อย่างไวด้วยนะ
อ่า ครับ เพราะมันเป็นตัวใน มันเป็นตัวใน ก็
มัน
อยู่แค่ไม่กี่วันเองอะได้เร็ว
ได้อย่างไวนะ ได้เร็ว นะครับ
นะแปลว่าคนจะนิยมอุ้ยคะแนนเสียงจะกลับมาเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็เวลา22เมื่อกี้8ถึง21แล้ว 22ถึง 31พระรหัสตัวเนี้ยเดินเข้านี่
8 ถึง 21
นะเขาเรียกจำอะไรไทยเกณฑ์เรียกอะไรจำไม่ได้ละเรียกอะไรไอ้เนี่ย
นะ ไประวางไป
อยู่เรือนที่ 5เนี่ยเป็นไงเป็นเรือนที่5เนี่ยอยู่ในภพปุตตะดีมากไหมดีมาก
พฤษภ ดีมาก
นี่นะครับคนยำเกง แล้วก็ วันที่1มกราเวลา 21.47 น.พระจันทร์ โคจรเข้าเขตสมโนเลิก เล็งอะไรเล็งพระจันทร์โคจรเล็งใคร
เล็ง
เล็งลัคนาเล็งที่บ้านเนี่ย
ตัวเอง เล็งตัวเองนะ
คู่ครองหุ้นส่วนคนรัก เข้าถึงศาสนา
ฮะ
เกิดมาแก่เจ็บตายทำ
ปรง
ไมถึงต้องใช้คำว่าเกิดแก่เจ็บตายเพราะมีพระเกศเข้ามาอยู่
อ๋อ
มีเกศเข้า
ในนวางในนวาง
ไหนระหว่างพระเกศอยู่ก็จิตวิญญาณ
ฮะ
เข้าถึงจิตวิญญาณเข้าถึงศาสนาเข้าถึงความเป็นความตายอะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะไปพบเจ้าเข้าทรงอะไรก็ได้หมดนะ
อะไร รับขันก็ได้รับขันก็ได้
รับขันรับขัน
นะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีอารมณ์สภาวะอย่างนี้นะครับวันที่1มกราคม
ครับ
แล้วก็วันที่4 มกราเวลา 06.21 น.พระศุกร์ดาวการงานยกเข้าราศีธนูภพวินาศ นี่ครับแต่ศุกร์อย่างนี้ ยกเข้าธนูนะแต่ไปไงไวนะ เดินอย่างไว นี่เดินอย่างไว
พระศุกร์
เวลายกเข้ามาที่เป็นไงอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยเป็นไงอยู่ในเรือนวินาศก็หมายถึงว่ามีใครมีพระอาทิตย์มีพระพุธตัวนี้อยู่ นะฮะ
146 อยู่ในภพวินาศ
เวลา146เนี่ย664เอี่ยวไฮโลเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ตาม
ครับ
เขาว่าเรือนนั้นจะต้องเป็นมันต้องมีอะไรเขาเรียกมีของอะไรมีของมีว่ามีอะไรพิเศษบางอย่าง
มีอะไรพิเศษ ครับ
คือมีพลังอะไรบางอย่างทำนองนั้นต่างๆพูดทำนองว่า
มีแรงดึงดูดเขาเรียกมีเสน่ห์มีจุด
มีของอะ ต้อง
สปอตไลท์ส่องอะว่างั้นเถอะนะฮะสปอตไลท์ส่อง
ต้องมีอะไรแต่ต้องทำแบบลับๆนะ
ฮะ
นี่ต้องทำแบบลับๆนี่ แล้วก็ วันที่4นะตอนแล้วก็มาตอน05.14 น.ดาวพุธยกเข้าราศีมังกรเข้าเรือนเกิดดาวพุธตัวนี้ยกเข้านี่เข้าที่บ้านนี่
ยกเข้าไปแล้ว
เวลาดาวพุธยกเข้ามาที่บ้านนี่เป็นไง5 กับ 4คู่เลย5 กับ 4คู่ที่ปรึกษาหารือ
ครับได้ที่ปรึกษาเพิ่ม
เขาเรียกคู่เสนาธิการทหาร เจ้าชะตาน่ะ มีโอกาสที่จะ ได้ที่ปรึกษาหารือหรือเจ้าชะตาตัวเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาหารือให้กับผู้อื่นก็ได้
อืม
พูดง่ายๆไปเจอครูดีโค้ชดีว่างั้น
ครับ
นี่ครูดีโค้ชดี
หรือไปเป็นครูไปเป็นโค้ชก็ได้
ก็ ได้ทั้งนั้น
ได้ทั้งนั้น
เขาเรียกว่าเป็นสภาวะที่เจ้าตาเนี่ยต้องใช้ความรู้ที่มีอยู่ออกมาใช้
ฮะ
นะ นี่ก็ต้องความรู้ที่ดีออกมาใช้ความรู้ที่มีออกมาใช้นี่ เวลาไอ้ ผู้วิชาการผู้วางแผนนะ
ครับ
แล้วก็อะไรไอ้ดาวพุธยกเข้าเนี่ยปุ๊บก็ไปทับอะไรไอ้ไปทับเรือนเกิดตัวนี้4 กับ 7คู่สมพลควร
ฮะ
คู่สมพลควรขวายให้กำลัง
47นี่คู่สมพล
คู่สมพลควรขวายให้กำลังให้กำลัง
แล้ว
นะ ทีนี้ดาวพุธตัวนี้เป็นอะไรเป็นอุบาท เวลาไปอยู่ตรงนี้ให้พลังในเรื่องเกี่ยวอะไรการรอคอยอะไรสักอย่างเรื่องเอกสารเยอะ
พุทธอุบาทแล้วเหรอ
เป็นคู่สมพลแต่อุบาทไง ก็เลยรอคอย
อ่า อ่า
ว่าจะเมื่อไหร่จะมาสักทีรอสัญญาเอกสารหรือว่ารอการติดต่อวิ่งเต้นอยู่ไม่มาสักทีรอ
เพราะ47เนี่ยมันรออยู่แล้ว
นะ
นะ แปลว่าเอกสารต่างๆทำเอาไว้นะ
แบบ
รอไม่ใช่เรื่องรอไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเรารอมาทั้งชีวิต ฮะ
ที่7 มกราคมเวลา 17.18 น.พระจันทร์ยกเข้าราศีตุลนี่พระจันทร์ยกเข้าราศีตุลนี้อยู่ในภพการงานตอนนี้
การงานครับ
มีความโชคดีเรื่องการงานไป2 วันครึ่ง
อ่า
เวลาที่9 มกราคม 14.04 น.พระจันทร์ยกเข้าราศีพิจิกนี่ยกเข้าพิจิก มีลาภ2 วันขึ้น
มีลาภ2 วันครึ่ง
มีลาภ2วันขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ วันที่9ถึงวันที่10ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เนี่ย
วันที่9วันที่10
วันที่9องศาไออังคารกับไออังคารกับพระไอเนี่ยตีโกนกันแล้วก็องศาถึงกัน ก็ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา
อ๋อ ฮะ
ก็หมายถึงว่าไอได้รับการร่วมมือการสนับสนุนการจุนเจืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้ วันที่11ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ตัวนี้องศาเท่ากัน ขมขื่นประอืดประอม เรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วก็ความรักแล้วก็ตัวเอง คุณเคยขมขื่นตัวเองไหม
อืม เคย
เคยคุณอยากลองบรรยายอธิบายไป
นะอธิบายไม่ได้ขมขื่นมันพูดแล้วมันเศร้า
ทำไมอ่ะ
เรื่องเศร้าเราไม่คุย อ่า
วันที่12วันที่13เนี่ยดาวอังคารกับดาวพระเสาร์ตัวนี้องศาประชิดกัน พระเสาร์คือใครตัวเราเอง
ฮะ
อังคารนี่คือใครอังคารคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง
ศัตรูหมายเลขหนึ่ง
องศาประชิดกันก็มีการอะไรกันมีการเบียดกันมีการอะไรชั่วโมงโฉงเฉงกัน
กระทบกระทบกระทั่งนะฮะ
ถ้า เขาเรียก3 7คู่แตกหักฉีกขาด สภาวะที่ให้คุณน้อยลงสภาวะที่ให้โทษ
ที่ให้โทษเพิ่มขึ้น
เป็นช่วงที่จะตายนะไม่ควรเสี่ยงนี่นะครับ
วันที่เท่าไหร่นะอาจารย์
วันที่12กับ13
12 13นะ
คุณก็ตัวคุณเองด้วยนะเพราะอังคารอ่ะ
ตัวผมด้วยเพราะมัน
อังคาร
ราศีเมษมันก็12 13เหมือนกันพองศามันตรงกันครับ
วันที่13มกราคมเกิดจันทร์ดับที่ราศีธนูคุณต้องย้ายไปราศีธนู นี่เกิดจันทร์ดับที่ราศีธนู นะ จันทร์ดับที่ราศีธนูนี่อยู่ในภพไอ้ธนูภพลาภะไอ้ภพวินาศ
ภพวินาศดับที่วินาศ
แต่ว่ามันมีใครมาดับอยู่ด้วยเนี่ย
ศุกร์ดับ
ส่งอยู่การงานเห็นไหมการงานไม่ดี
ดาวการงานดับ
การงาน
วันที่13นะ
นี่วันที่13
ฮะ
วันที่14เวลา 9:37 น.อาทิตย์ยกเข้าราศีมังกรเรือนเกิดธาตุไฟ
โอ้โห
นะ
วันชุมนุมดาวเลยนะเนี่ยนะ
ตอนนี้นะผมบอกคุณเลยนะ
ฮะ
วันที่14ตั้งแต่ 9:37 น. 09ตั้งแต่นั้นไปต้นไปนะ
มาเร็วมากนะ
เด็กที่เกิดวันเวลานี้
ครับ
เขาเรียกอะไรรู้ไหมจันทรุสุริยา
1 4 1 5 4เนาะ
นี่ จันทรุสุริยาเนี่ย นะแล้วปีนี้มันมีจันทรุสุริยาอยู่หลายมีอีกนะมี
อย่างนี้เลยเหรอ
จันทรุสุริยานี้นะมันมีอีกนะเดี๋ยวผมบอกวันที่ที่เด็กเกิดเนี่ยนะ
ฮะ
เกิดมายิ่งใหญ่แน่นอนนะนี่
จันทรุสุริยา125
ทีนี้ เมื่ออาทิตย์ตัวนี้ยกเข้านี้เข้าเรือนเกิด
ฮะ
อาทิตย์มันเป็นไงที่บ้านนี่ลุงตุงนังหมดไหมเนี่ย
โอ้โหญาติเยอะ
เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
ที่เข้ามาในบ้านเนี่ยลุงตุงนางหมดเลยนะแล้วก็
มีทั้งเพื่อนกันมีทั้งศัตรูกันอยู่กันหมด
แต่ว่าดาวที่ว่าลักษณะเอามานั่นดูแล้วเนี่ยดาวตัวนี้
ดาวดีเยอะ
ไม่ค่อยให้โทษเท่าไหร่ให้คุณมากกว่าโทษถ้าบอกมาแล้วเนี่ยนะ
อ่า ครับ
หนึ่งในไอ้คนที่อยู่ในบ้านมีคนดังคนมีชื่อเสียงคนมีบุญมีบารมี มีครูมีโค้ชอยู่มีนักบริหารนักปกครองอยู่
อธิบดีอ่ะ โอ้
มีโจรกระจอกระไลอยู่ด้วยมีนักติดต่อแล้วมียินอยู่ด้วย
ฮะ มีนางงามอยู่ด้วย
เนี่ย ก็เลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยลุงตุงนางในเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านเราอะนะ
ทุกเรื่อง
นะ
มีทุกเรื่อง
ถนนทุกสายตรงดิ่งวันที่เดียว
โอ้โห
รวมแล้วมากรวมแล้วก็มากจริงๆมากโขจริงๆครับท่าน
มาโขจริงๆสงสัยจะเป็นบ้านโจไบเดน
เนี่ย เหรอ
<laughs> ช่วงนั้นเขารับตำแหน่งประธานาธิบดีไง
เอาเลยเอา
โจไบเดนรับตำแหน่งพอดี
นี่ เนี่ยแล้วเสิร์ชยังไวด้วยนะยังไวด้วยเลยด้วย
ฮะ <laughs> โอ้ยอันนี้มาเยี่ยมแป๊บเดียวไปเลยเหรอ
คนดังคนมีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่นายงาน
มาไม่อยู่นาน
ผู้เฒ่าผู้แก่เท้าเจ้าพระยามาหมดเข้ามาในบ้านหมด
มาหมด ฮะ
เข้าในบ้านก็ล้อมรั้วเลยทีนี้
<laughs>
วันที่12ถึงวันที่26ดาวอังคารดาวคู่ศัตรูหมายเลข1ในนวานอยู่ราศีกดเล็งเดือนเกิด เนี่ย อังคารไอ้คารตัวนี้อยู่ตรงนี้เป็นยังไงมันก็พร้อมแตกหักฉีกขาดอะไรสักอย่างเห็นไหม
เล็งเดินเกิด โอ้โหแต่มันตื่นมาไม่สบายใจนะ
มันพร้อม มันเนี่ย
ตื่นมาเปิดประตูบ้านมาปุ๊บโอ้โหศัตรูมายืนอยู่หน้าบ้านนี่มันลำบากจริง
แล้วก็เรื่องคนรักหุ้นส่วนนะแตกหักฉีกขาดเป็นศัตรูคือต้องเป็นศัตรูกันนะว่างั้นนะวันที่19ถึงวันที่29มกราคม10วัน
ฮะ
ไอ้ดาวพระเสาร์เนี่ยตัวเราเองเนี่ยไอ้ที่ว่ามันเสิร์ชเดินเร็วๆเนี่ยมันเกิดการดับขึ้นมา
เนี่ยแหละตรงที่ว่านะ19ถึง29มกรานะ
นะตั้งแต่วันที่19ถึง29เนี่ย ดับ10วัน เวลาเครื่องตัวใหญ่ดับเนี่ยเครื่องตัวเองดับเครื่องสำคัญที่ดับเนี่ยตัวเองดับมันก็พลอยให้อย่างอื่นดับไปด้วย
เฟื
เครื่องสำคัญ
องหยุดทำงานเลยนะฮะเครื่องห้องเครื่องใหญ่ดับ
แล้วก็วันที่20 22ดาวพระศุกร์ในระหว่างเนี่ยพระศุกร์เนี่ยในระหว่างอยู่ตรงนี้
ฮะ
คือเรื่องงานเนี่ยมันเป็นงานเรื่องงานมันดีเรื่องงานอะไรสักอย่าง
มันกลับมาดีนะ
มันดีเรื่องงานไม่ไอตัวเองดับคนละเรื่องนะ
ตัวแต่ว่าตรงนี้มันดี
ไอ ตัวงานเนี่ยทำอยู่นะตัวงานที่ยังทำอยู่
ฮะ
แต่ให้รู้เรื่องหัวใจดับนะ
หัวใจดับด้วยเดี๋ยวนี้มีหัวใจดับ โอ้โห
ทำไมอ่ะ
นะ
นะแล้วก็วันที่25เนี่ยเวลา
ครับ
17.51 น.ดาวพุธยกเข้าราศีกุมพบการเงิน25มกรานะดาวพุธยกเข้านี้ยกพบการเงินนี่
ฮะ
นะครับ นี่ ก็ต้องใช้อะไรก็ต้องแบบ
เจรจา
การใช้สื่อภาษาในการที่จะให้ได้มา
โอ้อาจารย์มีคนให้วันเดือนปีเกิดมาเยอะเหลือเกินนะตอนนี้นะ
จริงอ่ะ
ถ้าให้มานี่ติดต่อที่แอดมินนะครับติดต่อเข้ามาดูดวงกับอาจารย์บุญสุภาได้
ได้เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูได้เป็นไร
นะฮะ นะครับ
เนี่ยคุณลองอ่านนี่คุณเดี๋ยวให้จบกันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยอ่านแป๊บเดียว
ครับ
แล้วก็วันที่26มกราคมดาวพุธบนอยู่ในเรือนการเงิน ไอ้ดาวพุธนี้มันบนอยู่ในเรือนการเงินก็การเงินมันเข้าไปไงได้ช้าไงได้ช้าบนอยู่เรือนการเงินวันที่ 26
อ๋อ ดาวพุธนิมนต์
บนอยู่เรือนการเงิน
พอดีมนต์เราไม่ได้ทำไว้นะฮะไม่คิดว่าจะมีเหมือนกัน นะฮะ
แล้วทำบนด้วย
เดี๋ยวต้องทำมามนต์นะฮะ
บนที่3อัน แล้วก็วันที่27เวลา 4:47 น.ดาวพระศุกร์ยกเข้าราศีมังกร
โอ้โห
ในเรือนเกิดเวลา พระศุกร์เข้ามามันก็ดีหน่อยทำไมรู้ว่า
ดีเลยหนึ่ง
บ้านนี้มันจะมีเสียงเพลงเข้ามา
โอ้โห มันจะมีเรื่องลื่นลมแต่งตัวสวยร้องคาราโอเกะ
นี่ถูกต้องเราเก่งร้องรำทำเพลงได้อะไรได้เป็นศิลปินศิลปะ
ฮะ
เวลาเจ้าชะตาเนี่ยจะทำอะไรก็ใส่คำว่าศิลปะเข้าไปทุกเรื่องในเรื่องที่ทำ
ครับ
ก็ดีพระศุกร์มาก็ขึ้นนอนแล้วก็
โอ้นี่คือ
มาแล้วดีมากสำหรับคนเกิดลัคนา
คืน ราศีมังกร
ราศีมังกรดีมากเรื่องอะไรหนึ่ง
เรื่องอะไรครับอาจารย์
5 กับ 6คู่โชคคู่สงเคราะห์
ครับ
มาอยู่ในบ้านเนี่ยคุยกันอยู่ในบ้านเดี๋ยวก็สงเคราะห์กัน
ครับ
สงเคราะห์ ในเรื่องเกี่ยวกับการงาน นะสงเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับอ๋อมันมาจากภพการงานนี่นะ
คู่โชคคู่สงเคราะห์กันอะไรกันทำนองนั้น เอาไปว่า ไม่ก็คือว่าความเป็นเสาเนี่ยที่ว่าละเอียดรอบคอบความเป็นอะไรคิดวิตกกังวลเนี่ยมันจะเบาลงไป
เบาเพราะว่าพอเวลาเรากำลังเครียดแต่มีคนสนุกสนานมาเราก็ลื่นเริงไปได้บางช่วงบางขณะ
แล้วก็เวลานอนนี่หรือว่านั่งทำงานก็จะเปิดเพลงไปด้วย
เปิดเพลงไปด้วย
เปิดเพลงไปด้วยอะไรไปด้วย
เปิดเพลงส่องทะลุฟ้าแต่งหรือยังอะแต่งหรือยัง
แล้วแต่นะครับ ยังไม่เวลาแต่ง
ยังไม่มีเวลาแต่งเพลงนะ เนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมครับอาจารย์บุญสุภาที่ชอบแต่งเพลงมากนะครับนะฮะ
วันที่ 28จันทร์เพ็ญ
ครับ จันเพ็ญ
โฟมูล นะที่ราศีกรกฎ
ที่ราศีอะไร อ๋อช่วยขยับหน่อยครับ
ที่ราศีกรกฎ ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรราศีกรกฎ เล็งตัวเองไหม
<laughs> เล็งตัวเอง
ดีมากเปล่า
แม่ดาวเพ็ญมาอยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยยังไงจะทายเสียก็ลำบาก ฮะ
เป็นเศรษฐีแห่ง เศรษฐีเพียรด้วย แล้วทำบุญพระจันทร์อาทิตย์ทำบุญพระ180
อืม
องศาตรงๆด้วย
อ๋อฮะ
เด็กที่เกิดวันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยจันทรุสุริยาเลย
นี่ตัวจริงเลย
ตัวจริงเลย จันทร์เพ็ญก็อยู่ในจันทร์เพ็ญด้วยคุณดูเลย
เราก็ได้เข้าฤกษ์จันเพ็ญด้วย
แล้วจันทร์เพ็ญด้วยเด็กเกิดวันนี้นะ
ไม่แล้วจันก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ต้องอยู่ตรงข้ามสิถึงจะเพ็ญไง
โอ้โหอ๋อ
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ ดับสิถ้า
อ่าอ่าอ่า
จันทร์อยู่ตรงข้ามถึงเพ็ญดิ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยจันทร์เพ็ญตรงข้ามเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เด็กที่เกิดวันนี้วันที่28นะ
28จันเพ็ญ
ใครเกิดนะ รับรองเลย
ทำไม่ทันละทำไม่ทันละ
ขั้นต่ำ ใครเกิดในช่วงนี้นะต้องเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองแน่นอนนี่ นะเกิดจันทร์คุรุสุริยาเลยใครเกิดเด็กนะหรือว่าจะขึ้น แต่งงานหรือว่าอะไรได้หมดทำได้ทุกอย่างได้หมด
โอ้มันเป็นวันฤกษ์มงคลเด็
ไม่รู้บางคนรู้ว่าจันทร์เพ็ญอะ
อืม
ตกกลางคืนนี่ผู้หญิงราศีกรกฎนี่นะ
อืม
ผิวนี่นวลอย่างกับพระจันทร์เลย
จับไปนี่รูปฟืด
อย่างพระจันทร์เลยนี่นะฮะอันนี้ก็ไอ้เนี่ยแล้วก็อันนี้คร่าวๆ
ไอ้ยะ แล้วสุขอยู่ด้วยนะโอ้โหมันเหมาะสำหรับความสุขสันต์รื่นเริงจริงๆนะฮะ
ถูกต้อง นะครับ
คร่าวๆของราศีมังกร
คุณดูอ่านนี่เป็นไงเขาว่าไงบ้างนี่เดี๋ยวจะแจกปฏิทินนะ
แจกสิ
โอ้ตายแล้วพูดไปตั้งนานเลยยังไม่ได้ขายปฏิทินเลย
เอ้า
คุณลองอ่านดิแจกปฏิทิน
มันจะเหลือให้ขายอีกไหมเนี่ย เหลืออยู่ไม่กี่ชุดนะฮะท่านผู้ชม ก็รีบสั่งก่อน นะอาจารย์ปีใหม่แล้ว
ครับ
นะครับดูรายการเราเนี่ย รอบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูรายการแล้วเนี่ยต้องโน้ตแบบนี้เลยในปฏิทิน
ครับ
ว่าในเดือนมกราของตัวเองเป็นยังไงปฏิทินฉบับนี้ไม่ได้ดูทั้งครอบครัวนะของใครของมัน นะฮะเพราะว่า อาจารย์ก็จะบอกว่าวันไหนดีวันที่28นะวันที่ 28มกรานี่วันดีต้องจดเอาไว้
จันเพ็ญ จดเอาไว้
นะวันที่ ในนี้ที่มีอีกวันที่ไม่ดีเนี่ย วันเสาร์ ไม่ใช่ดาวเสาร์มา
12 13
19 19ถึง29นี่อันนี้ดับ
เกิดระดับ
เสริมแล้วดับเนี่ยอันนี้เราจะได้โน้ตไว้ว่าไม่ควรทำงานอะไรนะฮะ
แล้วก็อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
แจกคนเกิดปีชวดปีฉลูเนี่ยแล้วก็เป็นรายเดือนให้อีกนี่แถมของแถม
นี่อันนี้ของแถม
แล้วก็ปฏิทินเนี่ยกล้าพูดเลยแม่นที่สุดในประเทศไทย
นี่
กล้าพูดคำนี้เลย
ฮะ
เพราะมาไอ้อันนี้ตัวอย่างให้ดูว่าวันที่เท่าไหร่ที่ถูก
ครับ
ปี63ถูกไปแล้ว9 งวด แล้วเข้าห้องหวยด้วยนะ
อ๋อ ต้องเข้าห้องหวยนะ
โอ้โหนี่ใครถ้าอยู่ห้องหวย2 งวดที่ผ่านมาไม่ถูกนี่นะไปโดนน้ำตาย
เหรอ
อ้าวปะโถนี่ พูดได้เลยว่าหวยออกเนี่ย
มีหน้าช่วงนี้ไม่มีใครโดดน้ำ
เมื่อตอน อ้าว
อ๋อ
เนี่ย เมื่อตองหามเนี่ยผมเนี่ยต้นตำรับเลยจะบอกให้ฟังว่าออกเมื่อไหร่ไม่ออกเนี่ย
ฮะ
นี่ผมนี่ต้นตำรับนะ
นะตัวหามเนี่ย
เมื่อตองหามออกเมื่อไหร่เนี่ย
ผมเนี่ยไม่เคยเลยนะที่จะไปดูสลากกินแบ่งเนี่ยมันหามมันยังไง
เบิ้ลหวยที่ออกเบิ้ลตองหามเนี่ยออกวันไหนงวดไหน
อ๋อ
เราเนี่ยคือต้นตำรับบอกเลยว่าวันไหนจะออกเบิ้ลตองหาม
นะ ไอ้ที่เขาพูดชอบพูดว่าหวยล็อกหวยล็อก
เบิ้ลตองหามรู้จักเบิ้ลตองหามไหม
แต่เบิ้ลเนี่ยรู้จักแน่คือมากันสองตัว
ก็
ถ้าตองต้องมากันสามตัว
เนี่ยนะครับ
เลขเดียวกัน
เลขเดียวกันนี่
แล้วหามคืออะไร
หามก็คือ424
อ๋อมีคู่อยู่ข้างหน้าเรียกว่าหาม
คู่อยู่ข้างหน้า ไม่อยู่ข้างหลังก็ได้244ก็หามอย่างเงี้ยได้
อ๋อ
424อะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อนี่คือเรียกคู่หาม
คู่หาม
อ๋อ
เนี่ย คือเราเป็นคนต้นตลับเลยที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิทินเนี่ยถ้าคุณไม่ได้คุณก็เนี่ยคุณเสียใจตายเลยนะอันนี้
ครับ แล้ว
ติดต่อมาได้เลย
ควรจะมีตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าเราเริ่มดูดวงไปแล้วนะของเดือนมกราจะได้จดไว้ทุกๆเดือน